อะ
ปิดสวิตช์สามปอ ปิดสวิตช์สว เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจะเปิดสวิตช์สว ยาบ้าพกได้ห้าเม็ด
แค่สามเม็ดกูก็ไม่ไหวแล้ว
เด็กข้างบ้านมันเสพมันบอกมันเสพไม่ไหวแล้วห้าเม็ด ลดลงหน่อย ห้าเม็ดไม่ไหวแล้ว แต่ก่อนเม็ดสองเม็ดเดี๋ยวนี้มันห้าเม็ดแล้ว
อ่าเห็นไหม
ประชาชนกินดีอยู่ดี มีหมาตัวไหนมาซื้อ ตั้งปากแกงมัน
อุดรแลนด์สไลด์นะครับก้าวไกล
เอ้
แลนด์สไลด์ในเที่ยวนี้แหละครับ
เอ้ ไงเราแม่แม่สุดมาก
ผมจะเป็นหัวคะแนนโดยไม่ต้องใช้เงินบาทหนึ่ง
หัวคะแนนธรรมชาติใช่ไหมคะเออ
ใช้อันนี้ ผมจะใช้อันนี้แหละครับหาเสียงให้กับพิธา
นี่ ที่อยู่นี่คือหัวคะแนนธรรมชาตินะคะและก็ฝากอบจจังหวัดอุดรธานีนะคะว่ามาดูค่ะว่าอบจสุดรนะคะถึงวันถึงวันเลือกตั้งนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ ไม่ได้ปีนี้แต่หาเสียงตอนนี้เปิดตัวนะคะตอนเย็นนี้เปิดตัวค่ะเออ ค่ะ ตอนเย็นนี้ค่ะ ที่โรงแรมมนอ่าอะไรนะ อ่าใช่ค่ะสี่อ่าสี่โมงเย็นค่ะ อย่าลืมตามไปดูนะคะเปิดตัว
มันเปลี่ยนแล้วนะแต่ก่อนก็บอกว่าเพื่อไทยจูงหมามาก็เลือกใช่ไหม
อ่ะ
กลายเป็นก้าวไกลจูงหมามาก็เลือก
เออ
หัวคะแนนธรรมชาติแต่จุงคนตาบอดไปจิ้มก้าวไก่
เอ้
แม้แต่คนตาบอดยังจะจิ้มก้าวไก่
รอชมรอชมวันนี้นะคะอยู่ศูนย์ประชุมมณฑาทิพย์นะคะมณฑาทิพย์ฮอลล์นะคะจะมีการเปิดตัวอบจ อุด อะ
ปิดสวิตช์สามปอ ปิดสวิตช์สว เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจะเปิดสวิตช์สว ยาบ้าพกได้ห้าเม็ด
แค่สามเม็ดกูก็ไม่ไหวแล้ว
เด็กข้างบ้านมันเสพมันบอกมันเสพไม่ไหวแล้วห้าเม็ด ลดลงหน่อย ห้าเม็ดไม่ไหวแล้ว แต่ก่อนเม็ดสองเม็ดเดี๋ยวนี้มันห้าเม็ดแล้ว
อ่าเห็นไหม
ประชาชนกินดีอยู่ดี มีหมาตัวไหนมาซื้อ
<laughs>
ได้ยินแค่เสียงลมทิ้งตัวลงนอนของผู้ยิ่งใหญ่ใจก็ยังไม่คิดอาจหาญกล้าแม้ฝันล้มลุกคลุกคลานใจยังคงบอกยอมให้เขาที่ใหญ่โตกว่าที่ตราดาว่ามึงคงไม่มีวันขึ้นมายิ่งใหญ่เป็นได้เพียงนักรบที่รอวันสลาย เธอกลัวที่เขาใหญ่โตดังผู้พาใหญ่จงไปเป็นแผ่นฟ้าที่เราต้องไขว่คว้ารู้รบรับปรับมือในพลังปีศาจกูผู้เดียวก็จะสู้จนกว่าตัวสลาย แม้ต้องตาย จะไม่ถอย จะเอาให้ล้มดังจนทั้งแผ่นฟ้านั้นต้องสั่นสะเทือนหัวใจที่โดนเชื่อเชือนทนต่อไปไม่ไหวสู้ตายในแบบคนตัวเล็กหัวใจใหญ่ลมยักษ์ที่ไม่รู้ตัวเองลมดังแค่ไหน รู้รับรับทุกเรื่องราวรุนแรงร้ายลึกลงใจของผู้คนที่แสนยิ่งใหญ่ล้วนล้มคลุกฝุ่นดินอยากเย็นแค่ไหนล้มอยากจนได้มีวันที่เป็นของเรา เธอกลัวที่เขาใหญ่โตดังผู้พาใหญ่จงไปเป็นแผ่นฟ้าที่เราต้องไขว่คว้ารู้ลบรับปรับมือในพลังปีศาจกูผู้เดียวก็จะสู้จนกว่าตัวสลาย จะเอาให้ล้มดังจนทั้งแผ่นฟ้านั้นต้องสั่นสะเทือนหัวใจที่โดนเชื่อเชือนทนต่อไปไม่ไหวสู้ตายในแบบคนตัวเล็กหัวใจใหญ่ลมอยากที่ไม่รู้ตัวเองจะเอาให้ล้ ดังจนทั้งแผ่นดินนั้นต้องพังทลายหัวใจที่โดนเชื่อเฉือนจะไม่ยอมให้ใครสู้ตายในแบบของตัวและหัวใจใหญ่กูผู้เดียวก็จะสู้จนกว่าตัวสลาย
ยุบได้ยุบไป พวกเรานี่ไง พลเมืองตื่นรู้ มาสิมาดู อู้นี่ส้มสลอน ส้มทั้งแผ่นดิน ส้มไปทั้งนคร สีส้มสลอนรวมก้าวไกลทั้งแผ่นดิน วันเวลาจะพาพิสูจน์ความจริง เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งแล้วเมืองไทยจะไม่เหมือนเดิม น้ำตาที่มันรินไหล จดจำฝังใจความเป็นไปของแผ่นดินนี้ ก้าวไกลก้าวใหม่อีกที มาถึงวันนี้ก้าวไกลทั้งแผ่นดิน พวกเรานี่ไง พลเมืองตื่นรู้ มารวมกันสู่ผู้คนแห่งยุคสมัย คนหัวใจส้มที่นิยมก้าวไกล ร่วมก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดิน วันเวลาจะพาพิสูจน์ความจริง